สวัสดีครับ นี่ก็พามาชมที่สวนนะครับ แต่ว่าสวนฝั่งนี้ยังยังไม่ได้ปลูกพืชปลูกมะพร้าวหรือปลูกกล้วยนะครับ คือเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนี้ประมาณ เจ็ดนะครับเจ็ดแปดไร่นะครับเจ็ดไร่กว่าๆก็ฝั่งโน้นก็ปลูก เป็นกล้วยปลูกมะพร้าวนะครับ ที่ผมเคยอัพลงให้ดูนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับข้างๆขอบๆนี้ก็จะเป็น นะครับ น้ำไหลลงมานะฮะก็คือน้ำจะไหล จากหมู่บ้านนะครับด้านบนจะเป็นหมู่บ้านนะครับ ทีนี้เป็นที่รูปลุ่มนะครับ ที่ต่ำ พอฝนตกปุ๊บน้ำก็จะไหลลงมา ไหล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 ลงมานะครับ ดูครับดูดินที่โดนกัดเซาะนะครับ นี่ลึกประมาณหนึ่งเมตรนะครับนี่ลึกประมาณหนึ่งเมตรได้เลย ก็ถือว่าเสียหายเยอะพอสมควรครับ เสียหายเยอะอยู่ แต่ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ผมเข้ามาดูแลจัดการนะครับ เดี๋ยวก็เลย ยังไม่ได้จัดการเต็มที่นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าสู่ฤดูปลายฝนหรือฤดูแล้งก็จะก็มา ปรับปรุงนะอาจจะมีใช้แมคโครมาขุด มาทำถนน แล้วก็ทำระบบ กั้นน้ำทำระบบให้มันใหม่ดีๆกว่านี้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าดินเราจะเสียหายไปนะ ดินเราเสียหายพังนะพังไปหมดเลยครับเห็นไหม ก็ก็ไม่มีอะไรที่จะป้องกันนะครับป้องกันน้ำได้เลย เพราะน้ำก็ทั้งหมู่บ้านครับไหลมาตรงนี้หมดเลย ทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้ผมเพิ่งมาทำนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมา วางระบบ ท่อวางระบบ แนวกั้นดิน กั้นน้ำนะครับ ว่า จะเป็นลักษณะไหน ว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้มันก็เสียหายไปเรื่อยนะครับ เสียทุกปีนะครับ เสียทุกปีเสีย แต่ว่าปีนี้ กัดก็จริงแต่ว่าดินจะไปไหลไปกองอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่ไม่เสียหาย เพียงแต่ว่าดินตรงนี้มันจะ ขาดหายไปเฉยแต่แต่ดินไม่หายออกที่อื่น ก็ยังอยู่ในไร่อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเขาโดนกัดเซาะเยอะ นะครับ ก็ถือว่าเสียหายพอสมควร ก็โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีการปลูกพืชนะครับ บริเวณขอบไว้พืชคลุมดินหรือต้นไม้ต้น พวกหญ้าพวกอะไรหญ้าแฝกหญ้าคลุมดินไว้นะครับ ก็จะช่วย ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เก็บบรรยากาศ ที่ไร่มาให้ชมครับผม สวัสดีครับ